ที่ชำรุดเสียหายก็มาซ่อมแซมให้นะครับอันนี้ก็ทุกศูนย์นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเมื่อ3 วันก่อนก็ไปที่สระบุรีนะฮะ
ครับ
ก็ไป ช่วยอยู่2 จุดนะฮะ ก็มีประชาชนมารับขอรับความช่วยเหลือถึงประมาณ600-700 รายนะครับ
ครับ
อันนี้ก็อยากจะเรียนทาง ผู้ประสบภัยเนี่ยนะว่า หากท่านมีความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือนะฮะทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งเรา บางจุดที่มีความเสียหายมากเราไปตั้งเต็นท์ถาวรไว้เลยนะฮะร่วมกับอบตนะฮะท่านก็สามารถไปขอความช่วยเหลือที่นั่นได้ครับ
ท่านอธิบดีหมายความว่าตอนนี้คือเปิดเป็นศูนย์อย่างเป็นทางการในแทบจะทุกจังหวัดอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
เรามีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดอยู่แล้วนะฮะซึ่งอาจจะอยู่ไกลที่น้ำท่วมนะฮะ เราจึงไปตั้งเป็นหมู่ จุดเคลื่อนที่นะฮะเป็นเต็นท์นะฮะร่วมกับอบตตามคำร้องขอของอบตเนี่ยนะฮะเป็นศูนย์ร่วมบริการนะฮะกับอบตในเรื่องการซ่อมช่างไฟฟ้าช่าง
ครับ อือฮึ
ซ่อมบ้านนะฮะ
ครับ
เดินท่อต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ขอให้ท่านมาใช้บริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับและ
ฮะท่านอธิบดีฮะ
เป็นที่ดีใจนะดีใจว่าทางภาคเอกชนก็ได้มาร่วมนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องต่างๆนะฮะหลายบริษัทนะฮะ สีไม้ปูนนะฮะ
ครับ
ก็ได้บริจาคมานะฮะหลายบริษัท ไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ครบถ้วนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับ ฮะ ท่านอธิบดีในส่วนของภาคแรงงานพี่น้องแรงงานบางจังหวัดบางครอบครัวเนี่ยก็คือ ทุกอย่างสูญไปกับน้ำเลยนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับไปประกอบอาชีพเดิมได้ตรงนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีแนวคิดยังไงฮะที่จะเข้าไปช่วยตรงนี้ครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็ต้อง กราบเรียนว่าเราก็ต้องถามความสมัครใจของ
ครับ
ผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยนะฮะว่าเขาอยากจะเรียน วิชาชีพอะไรในระยะสั้นหรือไม่นะฮะ
ครับ
ที่เรามีบริการให้ก็เป็นเรื่องการนวดแผนไทยนะฮะซึ่งถ้าท่านเรียนไปเนี่ย80 ชั่วโมง420 ชั่วโมงนี่ก็แล้วแต่ระดับเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นฝีมือติดไปตลอดชีวิตเลยท่านก็สามารถไปประกอบไป
คือสอนให้ฟรี สอนให้ฟรีอะฮะ
ครับ สอนให้ฟรีนะฮะสอนให้ฟรีนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นหนุ่มๆนะฮะอยากจะเรียนการ
อืม
ซ่อมเครื่องจักรกล
ครับ
ทางการเกษตรในเบื้องต้นซึ่งในท้องในชาวไร่ชาวนาใช้กันเนี่ยก็เราก็เปิด ร่วมกับ บริษัทคูโบต้านะฮะแล้วก็
ฮะ
เครื่องจักรอีกหลายเครื่องที่จะต้อง สอน ความรู้เบื้องต้นในการซ่อมแซมเครื่องจักรการเกษตรเล็กๆให้กับประชาชนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านอธิบดีคะพี่น้องประชาชนที่อยากจะเข้าร่วมกับโครงการพัฒนาฝีมือพัฒนาศักยภาพแรงงานเกี่ยวกับผู้ที่ประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้จะสามารถติดต่อไปได้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ สายด่วนเนี่ยนะฮะเราทำงานบูรณาการในภาคกระทรวงเนี่ยคือ1506นะท่านโทรมาได้ครับสามารถถามสอบถามเรื่องต่างๆได้นะหลักสูตรต่างๆ1506นะฮะโดยเรามีที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานตรงดินแดงเนี่ยนะฮะเราก็
ค่ะ
ครับ
มีหลักสูตรหลายประการที่สอนไม่ว่าจะเป็นภาษานะฮะหรือการทำอาหารนะฮะ การนวดการสปานะฮะส่วนในจังหวัดต่างๆเนี่ยเรามีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดทั่วประเทศนะฮะซึ่ง
ค่ะ
นโยบายของผมเนี่ยให้เป็นศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน แล้วก็ช่วยส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับ ประชาชนในท้องถิ่นด้วยนะฮะก็ขอเชิญไปใช้บริการได้ครับ
ท่าน ฮะ ครับท่านประเมินไหมครับว่าหลังจากโครงการนี้ไปสู่วงกว้างแล้วนี่ฮะจะช่วยแก้ปัญหาแรงงานหรือว่าเรื่องว่างงานหลังเหตุการณ์น้ำท่วมได้ยังไงฮะ
ครับ
อันนี้แน่นอนนะฮะถ้า ท่านมาเรียนเนี่ยนะฮะตอนนี้ทางรัฐบาลก็ให้นโยบายที่เราสามารถที่จะ ปรับ เปลี่ยน งบประมาณเพื่อใช้เยียวยาความเดือดร้อนในกรณีเร่งด่วนนี้ได้นะฮะ ถ้าท่านมาเรียนแล้วก็ ยังมีเบี้ยเลี้ยงให้นะฮะ
อืม
กับท่านในค่าของชีพเพราะท่าน จะหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะฮะเราก็
ครับ
ค่ะ
มีเบี้ยเลี้ยงให้ผมตัวเลขผมจำไม่ได้แน่120หรือ150 บาทนี่ก็แล้วแต่
อืม
ทาง เดี๋ยวทางคณะกรรมการเขาจะกำหนดมานะครับแล้วก็มา
ครับ
ค่ะ
เรียนวิชาชีพกันด้วยนะครับก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เพื่อน
ครับ
เป็นกลุ่มด้วยนะครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณท่านมากนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับครับ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับท่านอธิบดี
ท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานคุณนครศิลปะอาชานะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็เป็นการเข้าไปช่วยเหลืออย่างยั่งยืนคือถ้าเกิดจะให้เงินเข้าไปสงเคราะห์กันเฉยๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะหมดไปนี่ฝึกงาน
อืมใช่
พอเป็นงานแล้วเนี่ย
ฝึกอาชีพให้
มีรายได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมานะฮะรู้สึกว่าจะมีข่าวนางเอก
ครับ
MV บี้เดอะสตาร์ไปค้ายาเสพติดแล้วก็ช่วงนี้ข่าวจับยาบ้าหนาหูจริงๆนะครับช่วงหน้าครับ
ค่ะ ระยะนี้มีข่าวคราวเรื่องของการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดค่อนข้างเยอะนะคะล่าสุด
ครับ
ครับ
เนี่ยตำรวจนครบาล 7ได้โชว์ผลงานจับกุมนางเอกมิวสิกวิดีโอ I Need Somebody ของคุณบี้เดอะสตาร์นะคะ
มันทำท่าด้วยนะเวลาฟังเพลงเนี้ย
แต่ว่านางเอกมิวสิกเขามีหลายคนไงหนึ่งในนั้นค่ะชื่อว่านางสาวจิราวัลย์พยุงแก้วหรือดิวนะคะอายุ 24 ปีของกลางเยอะมากเป็นยาบ้าจำนวน 20,000 เม็ดยาไอซ์อีก 1 กิโลกรัมจับกุมได้ที่ห้างสรรพสินค้าแถวแถวงามวงวานคนนี้นะคะนางเอกมิวสิกวิดีโอ
อ๋อ
คือตำรวจเขาสืบทราบมาว่ามีนักโทษในเรือนจำคนหนึ่งมีการลักลอบค้ายาเสพติดโดยมีเครือข่ายอยู่นอกเรือนจำเป็นคนนำยาเสพติดเนี่ยไปมอบให้กับผู้ซื้อตำรวจเขาก็เลยวางแผนล่อซื้อด้วยเงิน 3,800,000 บาทนะคะคือไปติดต่อกับในก้องที่เป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำในก้องก็เลยบอกว่าเนี่ยให้ติดต่อกับภรรยาผมชื่อว่านางสาวจิราวันให้ไปติดต่อขอซื้อได้เลยตำรวจก็เลยไปติดต่อนางสาวจิราวันคนนี้นะคะนัดแนะกันที่ห้างสรรพสินค้าแถวแถวงามวงวานปรากฏว่านางสาวจิราวันก็นัดแนะเรียบร้อยบอกว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่งไปทิ้งยาเอาไว้ที่บริเวณถนนพระราม 5ใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ไปทิ้งยาเอาไว้แล้วก็ให้ไปเอายานะแล้วก็มามอบเงินกันที่ห้างสรรพสินค้าห้างนี้
อืม
ตำรวจก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะคะคุณจิราวันเนี่ยรับสารภาพบอกว่าได้ร่วมกับนายบอลเป็นนักโทษในเรือนจำคนหนึ่งซึ่งนายบอลก็ไปรู้จักกับสามีตัวเองชื่อว่าในก้องอยู่ในเรือนจำเหมือนกัน
อือฮึ อืม
ก็เลยเป็นขบวนการค้ายาเสพติดมานานแล้วระยะหนึ่งแล้วนะคะเป็นเครือข่ายเลยคุณจิราวันบอกว่าคือตัวเองเนี่ยตกงาน
อืม
ไม่ค่อยมีงานการแสดงอะไรต่างๆแล้วก็เลยต้องหันมาค้ายาเสพติดทั้งที่ก่อนหน้านี้ตัวเองก็เล่นมิวสิกวิดีโอถ่ายโฆษณามาสักระยะหนึ่งหลังๆไม่มีงานเลยหลงผิดไปคิด